และตอนนี้ถึงเวลาของ
ชักศึกเข้าบ้าน
โอ้โหกำกับตลอด เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับศึกนี้ค่ะเราได้ส่งน้องหนอนนะคะไปบุกที่ศูนย์ฝึกนักมวยสากลของนักมวยทีมชาติไทยซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่โบนันซ่าเขาใหญ่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะทำไมเป็นที่นี่ตลอดเลยเหรอคะ
อ่าที่สำคัญคืออาจจะเป็นเพราะว่าที่นั่นมันพร้อมครับเพราะว่ายิมเนี่ยเขาสร้างมาประมาณสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่รุ่นพี่สมรัก ครับแล้วก็ยิมเนี่ยมันจะมีพร้อมหมดมีทั้งแบบที่พักแล้วก็ที่ซ้อมอยู่ในที่เดียวกันเลยและที่สำคัญคืออากาศดี
อากาศดี
ครับแล้วก็มีสถานที่วิ่งเยอะครับ
ว่าง
ว่างกว้างกว้างขวางประมาณนั้นครับ
แต่ว่าก่อนที่เรานะฮะจะไปชม วี ที อาร์ นะครับรบกวนพี่แก้วนะฮะช่วยยืนพูดจะได้ไหมครับผม
อันนี้ยืนแล้วครับพี่ตั๊ก
ผมยืนแล้วครับเอาเอาพี่ขย่งขึ้นหน่อยสิ
ยืนแล้วครับ
เราก็เป็นแขกรับเชิญตั๊ก
ทำเป็นอามเขา ก็สูงเขาไม่กินหรอก
ผมบอกแล้ว
เอาละครับตอนนี้นะครับน้องหนอนก็ได้ไปสอดแนมที่ศูนย์ฝึกกันแล้วไปดูกันเลยครับผม
ไปค่ะ
เจาะเข้ามาสักใกล้เลยคนกำลังสอดแนมอยู่ตกใจหมดเลย ถ้าทางวันนี้ภารกิจบุกชอนชัยศูนย์ฝึกมวยจะไม่ง่ายซะแล้วค่ะเพราะคนอยู่เพียบเลยอะ <laughs> แต่ถึงมือนอนสักอย่างไม่มีพลาดแน่นอนโชคดีนะที่เราปลอมตัวมาแนบเนียนเขาต้องไม่สังเกตและรู้ได้แน่นอน <laughs> งั้นเราบุกเลยดีกว่าลุย
เจ็ดครับใครประหาร ด้ามคอ ที่บนเวทีเลยบนเวทีดีกว่า
โอ้กำลังซ้อมกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยค่ะดีเลยทางสะดวกระหว่างนี้เราไปสอดแนมรอบๆดีกว่าเผื่อจะเจออะไรเด็ดๆ อย่างแรกนะคะเรามาฟิตร่างกายให้เข้ากับบรรยากาศของค่ายมวยก่อนดีกว่าค่ะมาดูพลังหมัดของหนู โดนไหมสู้อะสู้อะโอ้ยสู้อะสู้อะ อันนี้นะคะเป็นที่ฝึกสายตาของนักมวยค่ะเพราะมันจะเด้งซ้ายเด้งขวาเฮ้อไม่น่าล่ะสายตาของนักมวยถึงแพรวพราวเชียร์ มาดูลีลาการหลบหมัดของหนูซะก่อน เราก็ไหวใช้เล่น โอ้ยโอ้ยไม่ไหวโอ้ยยอมแพ้ นี่ไงคะเป้าหมายของเราพี่แก้วกับพี่เชษฐ์แหมถูกบุกมาล้วงคองูเห่าถึงที่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกว่าเราได้ล้วงความลับอะไรไปแล้วบ้างดีเลยค่ะปล่อยให้เขาซ้อมต่อไปตอนนี้เราได้คำถามเด็ดๆไปฝากหน่วยบ้างบึ้มแล้วจัดที่หนำใจเลยนะคะพี่พี่
คือที่ว่าเป็นการปลอมตัวที่
เนียน
เนียนมากๆเลยนะฮะ
มองไม่เห็นเลยครับ
มองไม่เห็นเลย
ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งตัวแบบว่าแย่ๆแต่ว่าน้องหนอนก็มีคำถามมาฝากเรานะครับ
ค่ะ
และคำถามของเราถามว่า
ทั้งสี่หนุ่มจำได้ไหมคะว่ากระสอบทรายที่อยู่ในโรงยิม มีทั้งหมดกี่ใบ กระสอบทรายค่ะ
กระสอบทรายนี่ที่หลักๆอ่ะมันมีอยู่ที่ผมผมก็เคยนับอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
มีอยู่ทั้งหมดน่าจะประมาณสิบ สิบหกใบแต่ว่ามันมีใบหนึ่งที่เขาไม่ได้แขวนต้องรวมหรือเปล่าครับมันจะมีเฉพาะที่แขวนนะมันมี
รวมทั้งหมดเลยฮะ
รวมหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยครับผม
มีอยู่ สิบห้านะครับ แล้วก็ที่ไม่ได้แขวน
มั่นใจเหรอ
ตอบมั่นใจยืนยันนะครับ
ยืนยันครับ
อ่าหันคำตอบมาเลยครับอ่ายืนยันคำตอบแล้วนะครับว่าเป็น
สิบหกใบ
นะครับไปดูน้องหนอนเฉลยครับน้องหนอนมีกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกใบ
หกใบถูกต้อง
เอางี้ดีกว่าดูเรื่องของการชกไปแล้วไปดูในห้องนอนกันไหมดีกว่าห้องที่เขาพักอยู่ก็เป็นยังไงเขาซ่อนมีสาวนักมวยฝ่ายหญิงข้ามมาบ้าง
ข้ามมาไหมอะไรเงี้ยน้องนอนน้องนอนพาไปเดินได้เลยน้องนอน
อ่าไปดูกันเลยครับไป
โอ้โห โอ้โห นี่ก็คือห้องพักผ่อนของนักมวยค่ะส่วนตรงนั้นนะคะเป็นที่รับประทานอาหารเราไปบุกเลยดีกว่าหิวแล้ว ก็เป็นธรรมเนียมของเรานะคะที่เข้าบ้านไหนก็ต้องกินบ้านนั้นค่ะนี่แกงส้มน่ากินมากเลยแกงส้มไข่ชะอม อืม อร่อยอ่ะ
เอาหนูหนูจะไปไหนเนี่ย
เออหนู
ไม่รู้ว่าหนูมามาจากไหนครับเนี่ย
หนูเป็นนักมวยหญิงคนใหม่ของที่นี่ค่ะฝากตัวด้วยนะคะ
ครับหน้าตาแปลกๆแล้วเนี่ย
เออไม่ต้องย้ำเรื่องหน้าก็ได้ค่ะคือหนูกำลังหาห้องพักอยู่ค่ะไม่ทราบว่าห้องพักอยู่ที่ไหนนะคะ
ห้องพักอยู่ข้างบนครับนี่เป็นเป็นที่ซ้อมของนักมวยครับ
ค่ะ
ฝั่งขวามือนี่จะเป็นนักมวยผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ฝั่งนี้เป็นของผู้หญิงครับ
ผู้หญิงค่ะ
ครับผมแล้วให้พี่ไปส่งไหมไปไหนไหม
หนูไม่ไว้ใจพี่อะค่ะหนูไปเองได้ค่ะ
โอ้ครับผมได้ได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วอยากไปหาขโมยเสื้อผ้านักมวยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ขโมยหนูเยอะอยู่แล้วพี่ไปเถอะค่ะหนูไม่ไว้ใจ ผู้ชายน่ากลัว เข้าห้องผู้ชายดีกว่า เฮ้ยเกือบโดนจับได้ไปแล้วไหมล่ะโชคดีที่เรารอดมาได้เพราะเราเนียนไหนๆก็มาแล้วบุกทั้งห้องผู้ชายผู้หญิงเลยดีกว่า นี่ค่ะห้องนอนนักมวยหญิงของค่ายค่ะ ตอนที่เรามาบุกอยู่นี่นะคะนักมวยหญิงเขายังไม่ได้เข้าค่ายค่ะ เป็นห้องผู้หญิงนะคะก็ต้องมีระเบียบหน่อยแต่เอ๊ะสองเตียงนี้ยังไงลายหวานเชียว นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำของนักมวยหญิงค่ะโอ้โหผ้าม่านนี่ลายหวานเชียวเอ๊ะแต่แค่รูดเปิดรูดปิดอย่างนี้มีเซ็กซี่ไปหน่อยหรอคะ จากห้องนักมวยหญิงนะคะเราก็จะผ่าน Wall of Fame ค่ะรูปนักมวยอดีตทีมชาติไทยที่ได้เหรียญโอลิมปิกในยุคต่างๆแต่ละคนนะคะเป็นฮีโร่ในดวงใจของคนไทยทั้งนั้นเลยค่ะโดยเฉพาะพี่คนนี้ค่ะ โมอมตะพี่สมรักคำสิงห์ไม่ได้โม้ นะ ก่อนที่เราจะไปบุกห้องนอนนักมวยชายนะคะเราก็มาบุกห้องนอนโค้ชของพวกเราก่อนดีกว่า โอ้เข้ามาที่ห้องนอนโค้ชแล้วนะคะก็จะเห็นว่าห้องนอนโค้ชกับห้องนอนนักมวยชายนี่นะคะก็จะคล้ายๆกันค่ะเพราะที่นี่มีความเท่าเทียมกันค่ะขนาดเรื่องเสื้อผ้านะคะก็ต้องดูแลเองซักผ้าเองค่ะ นี่ค่ะเราสืบทราบมาว่านี่เป็นห้องนอนของพี่สายลมกับพี่ฉัตรชัยแล้วก็นักมวยคนอื่นๆนะคะเข้าไปเลยดีกว่า โว้เข้ามานี่ก็ดูรู้เลยนะคะว่าเป็นห้องนอนของผู้ชาย วางของระเกะระกะบนเตียงรกใช้ได้ทีเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนของพี่สายลมกับพี่ฉัตรชัยที่นอนอยู่ด้วยกันค่ะ นั่นไง พอรู้ว่าเราจะมาบุกก็กลัวไงเลยล็อกแต่ไม่เป็นไรค่ะเราได้คำถามเด็ดกลับไปแล้ว
ทำไมอะครับตอนแรกบอกว่าจะให้เราเข้าไปแล้วจู่ๆยังไงล็อกห้องแล้วครับอยากถาม
เออล็อกทำไมครับคุณสายลม
สองคนนี้เลยครับ
ชัยคุณสายลม
ก็พอดีปกติไปไหนก็จะล็อกห้องกันอยู่แล้วครับแต่มีกุญแจกันอยู่คนละคนละดอกอยู่แล้วครับก็จะ ใครมาก็จะเปิดเองอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่
แต่ไม่ได้มีอะไรซ่อนใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
สาวเสริมอะไร
มีหนังสืออยู่ในห้องไหมฮะ
มีครับ ผมว่าไม่มีก็ไม่มี
มีหนังสือพิมพ์เพราะว่าเขาจะต้องดูข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาของนักมวย
ใช่ใช่
ทำไมต้องมาคอยแก้ ทั้งสี่คนนะครับก็ได้มาเก็บตัวใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับนานหรือยังครับ
นานครับก็ประมาณอย่างผมนี่ก็เป็นสิบปีครับที่นั่น
ผูกพันขนาดนี้นะครับเราก็เลยมีคำถามครับ คำถามของเรา ถามว่า
ทั้งสี่ท่านรู้ไหมคะว่าที่อยู่ ของโบนันซ่า มีตำบลมีอำเภอจังหวัดและรหัสไปรษณีย์อะไร
สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์
เออรหัสทำสีอ่ะ
อ่า
แต่บ้าน
ที่ที่
บ้านบ้านเลขที่เนี่ยแต่แต่
ไม่ไม่เอาเอารหัสก่อนรหัสก่อนรหัสอะไร
อ่ารหัสไปรษณีย์สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์
อ่า
อ่า
ตำบล
ตำบลนี่ขนงพระ
ขนง
ใช่ไหม
ขนงพระ
อ่า
ขนงพระเขียนเลยค่ะอำเภอและจังหวัดด้วยนะคะ
ขนงพระ
มา
และยืนยันคำตอบนะครับหันมาเลยปึ้งนี่นะครับผม
ตำบลขน
ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์อาคารพลเอกเชษฐาธนจาโร
อ้าวไปดูกันดีกว่าค่ะน้องหนอนค่ะเฉลยหน่อยค่ะว่าที่อยู่นี้ถูกหรือผิด
และเราก็มาหาคำตอบจากปากเจ้าถิ่นกันเลยดีกว่าน้องสุดหล่อครับที่นี่ตำบลอะไรครับ
ขนงปัญญาครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอปากช่องครับ
จังหวัด
นครราชสีมาครับ
อันนี้ไม่รู้แน่รหัสไปรษณีย์อะไร
สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ
โอ้ยจำได้ไงอ่ะและพวกพี่อ่ะจำได้ไหมคะ
กล้องจับไม่ทันอยากเห็นนักมวยเขาดีใจดีใจ
ถูกต้องครับ
นี่นักมวยหรืออะไรเนี่ย
จริงๆเลยนะช็อตเนี้ยได้แค่ช็อตเดียวเองนะ
โอ้ สรุปนะคะข้อนี้นะคะตอบถูกค่ะ ตอนนี้ได้ไปทั้งหมดสองเหรียญแล้วแต่ว่าพักกันก่อนไหมคะหัวหน้า
ดีค่ะเลย
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้กลับมาดูที่ว่าเราจะคุยกับเขาลึกๆบ้างเป็นยังไงช่วงนี้พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมากับศึกสองบ้าน
เย้